นี่คือวันที่ ยี่สิบหก ของการเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ และคลิปแบบใหม่เออ
วันนี้ก็วันสุดท้ายของ C U ทู Target
ใช่แล้วนี่เราก็อยู่ในค่ายพี่จุฬามาหาน้องจันครั้งที่ สิบสี่ คลิปนี้จะไม่เหมือนคลิปทั่วไป เพราะว่าเราจะมาแอบแนวแบบรีวิวชีวิตประจำวันแล้วก็รีวิวค่ายนิดนึง เออ กิจกรรมพี่สันเอยใดๆเอย ส่วนนี้ก็นั่งอยู่ในค่ายแบบชิลๆ นั่งฟังพี่ๆ แบบ enjoy enjoy เวอร์กิจกรรมต่อไปคือของที่ระลึกคือเขาจะให้ลูกปัดมาใช่ปะแล้วก็แลกสีกัน เพราะว่าแบบคนหนึ่งจะมีแค่หนึ่งสีที่เหลือก็แลกสีกันทำลูกปัดหลากสี แล้วแบบสานสัมพันธ์พันธมิตรเวอร์อุ๊ย ไฟดับ ไฟดับเพราะว่า เพราะว่าอะไร อ่ะดู เขารวบรวมภาพในค่ายแล้วมาทำเป็นคลิปวิดีโอจะบอกว่า <gasps> ซึ้งน้ำตาจะไหล และนี่ก็เกียรติบัตรค่ายของเราเอง ภาคภูมิใจ ตาพระเกียรติ